หันธมยังปิณฑปาตังปัจจเวกขณปาทังพนามเส
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานะมาทายานะมันตนายานะวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ